ค่ะลุ้นเลขป้านะคะ
พี่ชิด
ป้าจุดธูปนะคะให้ตัวโตๆเลยชิดอย่างพูดดัง
อย่าจมเยอะว่าแต่นะ วาย เก้า
ชิดเงียบ
อย่าเสียงดังชิดเลขที่เคลื่อนบ่
เก้าศูนย์
บอสยาวนั่น
เก้าศูนย์
ๆนะคะ ชิดอย่าเสียงดัง
เพราะว่าศูนย์
ชิดอย่าเสียงดัง
อย่าเสียงดังแอนบอกว่า
คอยว่าศูนย์คอยว่าศูนย์เอา
เปซิด
คือเบา
แอนบอกว่าอย่าเสียงดัง
ยาวาชิด ชิดเบาๆก่อนว่าซั่นไปยังเลขพวกเจ้าที่เคลื่อนเดี๋ยวนี้โอ
แมนแอนบ้อกว่าอย่าเสียงดัง
ย อืม
ถ้าแม่ต้องถามคนจอที่แหลม
โอ้จะเป็นมาครับจอห์นจินแลนด์เหรอติโอ้ขอโทษครับขอโทษหลาย ๆ ครับ
เออ
กลับมาเบิ่งทุกคลิปว่าซั่นนะเอาจ้า
นี่วันนี้ป้าแตนกับบอกว่าอย่างไรสวัสดีครับสวัสดีครับทำนะคะ
ศูนย์ศูนย์เออฝันลุงป้าศูนย์ศูนย์มานี่ศูนย์มาแล้ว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 ศูนย์แปด
ของมันคือเมีย
ศูนย์มาแล้วหนึ่งตัว เมื่อกี้เลขเก้าเลื่อนไปศูนย์แล้วว่ะท่าน <laughs>
เอามันหักเรื่องบอกเนี่ยมันเนี่ย
ได้ก่อยเสียงดังบ่ชิดตื่นแล้วบอกว่าสันนะฮะ เจ้าหัวจะตื่นติเจ้า โอ้ขอลงคลิปแต่เช้าเจ้าหัวจะตื่นบ่
ตัดผมจากแค่มันว่ามันละพ่นโกว่ามัน
อะศูนย์มาแล้วมานะครับผมศูนย์มาศูนย์มาศูนย์มาแล้วดูเลขต่อไปนะครับผมฮะ
เสาะซ้ายเสาะขวานะชิด
<laughs> อ่านคอมเมนต์ FC อยู่ เลขมันจะเคลื่อนเบาๆ หน่อยคิดว่าสันนะโอ้กับปวดพวด
ชิด ชิดป้าแตนบอกว่าเหมือนเหมือนเชียร์มวยนะ
โอเค เออ
แล้ว
นะคะป้าจุดไว้เฉยๆนะคะ รอลุ้นด้วยกันนะคะ
มาแล้วศูนย์
บารมีนะ
ปากดีนะชิดว่าซั่นนะปากบ่ดีก็สิเว้าได้แบบพวกแก้วกี่บาปเนาะองค์เทพมะขาม <laughs> พวกเจ้ากี่บาปเนาะแต่พาเขาวัดกับว่าแต่บ่มักเบิ่งอืม
พันแปดบาท
ศูนย์มาแล้ว
มันให้กันนะมักเบิ่งขนาดข่อยแห้งให้พวกเจ้าแห้งมานี่ ปากบ่แบซื้อปากบ่ดี พร้อมมาซั่นนะ
บาทเลยลูก
เงียงแล้วบัดนี้ แม่เฒ่าแล้วเด้อมาเบิ่งให้ยอดวิวให้เพิ่นบ่มีเงินซื้อครีมซอยเพิ่นแหมว่าซั่นนะ <laughs> เออครับผมขอบคุณครับ
แปะแปะป้าแตนเอิ้นใส่
เออ
มันกล่องมันทายแปะลูกนั้นจะบอกนะ
<laughs> กำลังรุนเลขกำลังรุนเลขอยู่นะครับ
นั่นล่ะ
ศูนย์มาศูนย์มาอ้าวชิดเมื่อวานเขา
อายา นางตะหมอบเรียบร้อยเลย
เอ่อ ไลฟ์อยู่เด้อแค่ขี้เกียจคอมเมนต์มาสั่นว่าโอ้เขาไลฟ์อยู่บ่ครับโอ้ครับขอบคุณครับนะครับศูนย์แปดแน่นอนนี่นี่แปดหัวแปดมาแล้ว หัวแปดมา หัวแปดมา
เรื่องแท้
ชิดเงียบชิดเงียบ
นี่หัวมาแล้วนี่นะ
ชิดเงียบ
เบิ้งดีๆเด้อแปดได้บัดนี้มันสิออกศูนย์แปด
อามันศูนย์แปด
เลขน้องไอ้เลขน้องมีเลขน้องไงมีบุญเลขน้องมีบุญ
มีบุญมีบุญ
ลดลุงลดลุงลดลุง
เออ ศูนย์แปดศูนย์แปด
งวดนี้แหละจะมางวดนี้แหละงวดนี้แหละ มามาแน่มาแน่
เอาเร็วๆสองพันแล้วสองพันแล้วศูนย์แล้วสีเศร้าเบิงก็ได้ ลุ้นยิ่งกว่าหวยออกอีกคิดว่าสนะ
พันเก้าแล้วอ้าว
อะดับ ปวดอะโอ้ย จัดเหล็กแล้ว
เบาๆหน่อยนะ
เบาๆได้อ้ายว่าสนะ มันบ่มันดีแบบ
ฮึบฮึบ
แปะแปะ
ศูนย์ศูนย์เป็นศูนย์ศูนย์
เป็นศูนย์ศูนย์เลยเป็นศูนย์ศูนย์ยังไงบ่เนี่ยแปดก็กันกับแปดนี่ค่อยว่าแปด
โอ้สิ
แปดบอแปดกับศูนย์
มันจะเป็นศูนย์ศูนย์อีกแล้ววะคอยว่า
เอ้าเดี๋ยวได้เขาบอกว่าศูนย์เก้า
มันคอยว่ามันจะเป็นศูนย์ศูนย์แล้วมันตอนนี้
เด้อ
อืมอย่ายืมมาสั่งกล่องไปข่อย
มาลุ้นเนาะ
มันเป็นศูนย์ศูนย์เหรอเดี๋ยวนี้
มันเป็นศูนย์ศูนย์แล้วตอนนี้
มันนั่นออก
โอ้สองพันวนมาเบิ่งเด็ก
อืม
เบิ่งอยู่เด้อ
โอ้ยศูนย์แปดศูนย์เก้าแปด
อืมมันจะเป็นศูนย์ศูนย์หรอข่อยว่า
เอา ตัวสุดท้ายนี่ต้องไปเบิ่งในคลิปเนี่ยตัวสุดท้ายเนี่ย
เออตัวสุดท้ายต้องเบิ่งในคลิปตัดออกเด้อบัดเดี๋ยวเอาอะไร FC เลยไปเออเด็กยำข้อข่อยข้างนอกบ่กันถ้าข่อยถ้าข่อยยกหนีพวกเจ้าสิยำข้อข่อยเปล่า ถ้าข่อยยกหนี้อันพวกเจ้าสีว่าข่อยบอกอย่าอย่า
อย่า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 
ตีจิตเลยนะอย่าอย่าอ๋ออะไรสุดท้ายพอต้องเบิ่งนะครับ FC นะไปเบิ่งในคลิปเด้อ
อย่าอย่า
พวกเจ้าก็จะเป็นชิ้นทุนนะนะปวดปวดแล้วกินมาตั้งนานลองเบิ่งแล้วข่อยสิมาสิยะข่อยสิมาสิยะอะไรสุดท้ายบ่ต้องเบิ่งแล้วเบิ่งหน้าข่อยนี่แหละ
อยากหาดอก
บักกอกก็สั่นว่าเลขสุดท้ายบ่ได้เบิ่งมาดิวาย
บักกอก็ติดใจแล้ววันนี้
ฉีดยาเดียวเลยเกิดมาสั่นว่าแปะแปะมาสั่นว่า
ชิดอย่าหาเรื่องเขาดู
ยาฉีดยาแอดจิตใจร้ายแล้วนะ
เป็นศูนย์ศูนย์ดีๆว่าบัดนี้เนาะ
ศูนย์อีหลีบอนซิต
ศูนย์นี่ลีแล้วนะ
ขอส่องเลขป้าเด้อจากคุณป้าจ๋านะคะ
ยาเด้อ กำปั่นใจข่อยอีกบ่โอ้โหหมดลายแล้วพวกเจ้าก็บ่ให้เบิ่งเด้
ใจแข็งขนาดเนาะ
คือสิเครียดคักเนาะถ้าบ่ได้เบิ่งตัวสุดท้ายเนาะ
ไปไกลๆชิด
ได้โปรดยาเด้อว่าซั่นว่าเอาศูนย์ศูนย์แล้วครับพี่น้องศูนย์ศูนย์ศูนย์สองอ่ะศูนย์สองก็ได้
เหลือศูนย์อีกตัวแล้วเหรอ
ตอนนี้พวกเจ้าเป็นศูนย์ศูนย์มาเอา
สองพันเจ็ดนะครับ
ทหารนี่จะได้เกลียดยังไงเนาะ
ว่าเหลือแต่เจ้า
ตัวสุดท้ายเราไม่ต้องดูดีกว่านะ FC นะ ปิดไลฟ์เลยนะ <laughs> ก็ไม่เกลียดแรกเลยพวกเจ้าเนาะ
ต่อในคลิปนะครับ
เนี่ยเดี๋ยวไปดูต่อในคลิปนะครับ FC
ชิดเดี๋ยวโดนนะชิดนี่นะ
เท่าใดแล้วเท่าใดแล้ว
ย่าลุ้นเลขอะไรย่า
ศูนย์ศูนย์ล่ะ
ว่าอย่าให้มันเป็นศูนย์เก้าหรือว่าศูนย์แปดนะอย่านะคิดนะศูนย์ศูนย์หนึ่งเอา
เอาคลิปไปเก็บมาทำไม
นะครับรอ
โอ้พอดีแบตหมดนะครับผมแบตหมดแบตเบิร์ดเหรอแหมสองพันสองแบบว่าโอ
ลุ้นเลย มีศูนย์ส้องตัวนะคะ
จอด มักผักเนาะ
เลขคุณป้านะคะ FC จ๋า
ก็ศูนย์อีหลี
อืม
ศูนย์ศูนย์
ศูนย์ศูนย์หนึ่งนะ <laughs> ศูนย์ศูนย์สามศูนย์ศูนย์สอง
เอาคลิปไปเก็บนะ
อันไหนเอ่ยนะคะ มาลุ้นกันนะคะ
คลิปกันหลับนะ
อย่าตากระพริบนะคะ พี่น้อง FC ที่รักนะคะ
สามเอา
เขาบอกว่าให้เบิ่งในคลิปขอยังวะ
ศูนย์เจ็ด
มันจะเป็นอย่างที่เราคิดหรือเปล่านะครับ
ขออนุญาตคุณป้าเด้อ
กำลังฟินเนี่ยอยู่
ลุ้นนะครับลุ้นลุ้นลุ้น
อย่าขัดใจ FC นะชิดมาแล้วนะ <laughs> พระเจ้าก็ถึงเขียนแห้งแล้วถ้าตัวสุดท้ายไม่ได้เบิ่งเลยเนาะ
มาแล้วมาแล้วมาแล้วท้าย
ห้ามกับพริบตานะครับ FC
บล็อกแอดจิตแม่แอดมินมาแล้วนะ
เลขอะไรเลขเอ้าชิดชิดชิดทำอะไรอีก
เดี๋ยวเดี๋ยวเออพอจะพ้นส่วนเมื่อ ใจขาดตายมาดิ
ชิดหาเรื่อง
อีกหน่อยนึงลุง
เอาลุงพลส่วนเมื่อหน่อยไหม FC ไหมสู้ในชีวิตนั่นมาถึงโทษใครบ่ได้เด้ลุงพลส่วนเมื่อแหม
ลุงมาแล้วเนอะค่ะ
ส่งเจ้าเนาะเจ้ากัน
อืม
เมื่อเองละบัดนี้เมื่อกับเมื่อต้อมไม่เม็ดก็ได้
เออ
ก็มีลงไปบ่
ยังมีเมื่อก็ค่อยขี่รถโดยสารเมื่อก็ได้
เอากล้องทิ้งไว้มาสั่นมา โอ้พวกเจ้านี่เนาะ
ขี่โดยสารเมื่อก็ได้มันสำบายอยู่ดอกเขาเข้าไปส่งของกันเมื่อน้ำเขาไปเจอพวกเขาแล้วเข้าไปส่งเสียเย็น
ยกกระถางขึ้นรถไปเลยมาว่าแม่จะแม่มาขามเหรอเนาะ
แค่ว่าบ่ให้ซีดเสียงดังเจ้าแม่มาขามสิจอมสิแลน
เอาละ
ชิดอย่าจำแห้งหลายมันสิแตกมาสั่นนะ
เครียดไปแล้ว
ถ้าตัวสุดท้ายเนี่ยพวกเจ้าบ่ได้เบิ่งเนี่ยพวกเจ้าคือสิเครียดให้ข่อยแห้งเนาะเอาก็น่าไง
ตามไปบีบคอชิดอะสิ
จะเกิดอีหยังขึ้นนะถ้าตัวสุดท้ายบ่ได้เบิ่งนี่นะ
เอามือเฮ้อ
อืม
น้ำมนต์เด้อนะมาแต่งนะเฮ้อมา
เลขคุณป้านะคะ
โตโตเขากินเก่งอะไรมาไหมนะเขาเอาไปเฮ้อ
กดยกเลิกเลย FC บอก
เจ็ดโอ้ยเจ็ดเจ็ดเจ็ดไปไป
บีบคอเด้อว่ะ
เอาโอเคเจ็ดแล้วรู้ละเจ็ดได้ FC เสื้อเจ็ดบ่
อย่าหายใจแรงเด้อแอดชิดนะ
เจ็ดเออนะศูนย์ศูนย์เจ็ดครับ
ศูนย์ศูนย์เจ็ดไหม
เอ้ เสื้อคอยรถนา
ก็มีเห็นปลายมันจิตยัง
เจ้าไม่เห็นติตัวนี้นะ
ยังไม่เห็นแล้ว
โอ้ยเจ็ดมาเจ็ดมาเนี่ยนะเจ็ดมาพี่จี <laughs> สิฟ้าไปไหนกับบอกแล้วว่าเดเลิกตามชิดแล้วแต่นะ <laughs> โอ้
มามา
ปาดสองพันสามคนมาหลุ่นเด็ก โอ้
มา
มามามา
ปึ๊บปึ๊บอู้เมนดี
เจ็ดยังมาห่วยนะ
เอาคือเดาถือแกสิ
ว้ายคนเก่งเนาะเฮ้อ
เอาคือเก่งแท้บัดนี้
ว้ายบ่ได้เครียดย้อนบ่ได้เบิ่งเลขดอกว่าซั่นว่า
ๆเป็นเป็นเจ็ดหรือเป็นหนึ่งไอ้ที่เอาดีๆ
เครียดหยัง
เครียดย้อนเจ้าเว้าบ่ม่วนว่าซั่นว่าเอา
เป็นเจ็ดหรือเป็นหนึ่ง
นะครับสิให้เว้าวังไหนครับเว้าม่วนครับ มันครับกับผมครับ ขอรับท่านแม่นะครับครับ โอ้ขอรับก็ผมขอเอาโทษขออภัย ขอกราบไว้นะที่นี้ด้วยนะครับที่พูดบ่ม่วนนะครับผม
เจ็ดหรือเป็นหนึ่งแล้ว FC ตาดีได้เด้อ
ตาลายเสียบ่ตาดีได้ตาลายเสีย
แต่แต่ดวงครับ
อาโศกไผโศกมั่นเด้อสาธุ
ศูนย์สอง
เสียคอยว่าจังสันบ่ครับ
มากกอกแล้วก็ให้แม่มักจำมาขามให้โชคเด้อให้ FC ได้อาศูนย์เจ็ดอีหลีบ่สิ
เอากระสุนเจ็ดยังวะห่วย
เจ็ดหรือเลขอะไร
เจ็ด
หนึ่งกับเจ็ดเลขตัวเดียวกันใช่ไหม
เอาหนึ่งกับหนึ่งเจ็ดกับเจ็ดมันตัวเดียวกันนั่นสันนะ
เจ็ดเจ็ดเจ็ด
ถ้าเสียอันว่าอันเจ็ดสิบเจ้าก็เอาแค่บาทเดียวตัวตัวสันนะโอ้แต่ว่าหนึ่งกับเจ็ดตัวเดียวกันกันนะปกติไอ้เจ้าสิบบาทกันแล้ว ปกติบอกจะว่าเออหนึ่งกับเจ็ดเดียวกันนะ
อ่าก็เขาว่าเก้ากับหกอันเดียว อันหนึ่งกับเจ็ดกับอันเดียว
เออ
เลขศูนย์เลขอันนั้นไงอืมเห็บเนี่ย
เจ็ดเนี่ย
ชิดเห็บทั้งนั้นเลยเนี่ย
แม่นบ่โอ้เฮ็ด
โอ้อีหลีบ่ป่ะ
อีหลีแล้วหั่นน่ะ
ป้า
อีหลีนี่ เต็ม
นี่แม่มันเฮาเฮาบ่แล้วบ่สิ
แต่ว่ามันก็จะบ่เข้าหูเจ้าแล้วบ่
โอ้มานำมาละ
เจ็ด
มาที่ผมโอ้คนนี้โอ้
ได้
เจ็ดจริง
สงสัยจะกลับ
ๆนะคะเนาะเจ็ดไหม
ไปกับชิดที่จะประดงแล้วตอนนี้อ้าวเจ็ดอีหลี
ก็ยังว่าเจ็ดหน่วย
เจ็ด
เอ้ย
เจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ดค่ะ FC นะคะสำหรับคลิปนี้ก็
ศูนย์ศูนย์เจ็ด
คลิปนี้นะครับโชคดีนะครับ
ขอจบคลิปเพียง
มีชัยไปกว่าครึ่งนะครับ FC ให้รวยๆเนาะ
ใหม่นะคะสวัสดีค่ะ โอ้แอนเอ้ยแอนเอ้ยมา
ตาดีได้ตาร้ายเสียนะคะ
โปรดใช้จักรยานในการรับชมนะครับผมเนาะ
แต่แห้งไปหาคุณอาหารแล้ว
ไปได้แล้วว่าท่านวะ
เนี่ยเป็นไง
อย่าเสียงดังเลขจะเคลื่อนว่าท่านวะโอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว้
ยน้องอือ
เต็มกระเจอะเลยเนาะงามกระดอกกระเบี้ย
ศูนย์ศูนย์ศูนย์เจ็ดศูนย์แปดศูนย์เจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ดสาธุ
โปรดใช้จักรยานในการรับชมนะครับ
นะคะ
FC นะนะเออขึ้นเอาเด้อขึ้นเอาเด้อ
เลขสวย
ศูนย์ศูนย์เก้า
เจ้าแม่มะขาม
ศูนย์ศูนย์เจ็ด
เจ้าแม่มะขามให้โชคนะคะ
ค่ะคลิปนี้ก็ขอลงเข้านี้นะคะ ขอบคุณคุณป้าเด้อสอง.
ใช่ลูกมา